ทำบุญทำทานการกุศลต่างๆในโลกนี้นะ ถ้าขาดศีลเป็น เครื่องประกอบแล้ว บุญกุศลของผู้นั้นก็ไม่เจริญงอกงาม เต็มเม็ดเต็มหน่วยเช่นเดียวกับบุคคลปลูกพืชลงในดิน ที่ไม่ปฏิบัติไม่ดูแล ไม่ขจัด ศัตรูพืชดังกล่าวมานั้น ก็ก็เช่นนั้นนะ ดังนั้นนะ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงข้อปฏิบัติไว้ถึงสามประการ นอกจากให้ทานรักษาศีลแล้ว ก็สำคัญที่ภาวนานี่ เพราะการภาวนานี่ มันเป็นการ ชำระกิเลสบาปธรรมออกจากใจโดยตรง เพราะกิเลสก็ดีบาปธรรมต่างๆก็ดี ก็ใจเป็นผู้คิดเป็นผู้ปรุงแต่งขึ้น เป็นผู้ยึดเอาไว้ ไม่ใช่ว่ามันมันเกิดอยู่ที่อื่น กิเลสบาปธรรมนั่นนะ มันเกิดขึ้นที่ใจของคนน่ะตั้งอยู่ที่ใจนั่น เมื่อไม่ภาวนาไม่สำรวมใจให้สงบ ลงก่อน ไม่อบรมปัญญาให้เกิดขึ้น เช่นนี้ละมันจะไปละกิเลสบาปธรรมนั้นได้อย่างไรอ่ะ เพราะว่า ใจตกเป็นทาสของกิเลสอยู่ กวัดแกว่งไปมาเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นนะ มันจะมีกำลังไปละกิเลส คือความโลภความโกรธความหลงนั่นได้อย่างไรล่ะ ลองคิดดูให้ดี นั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อเข้าใจเหตุผลดังนี้แล้ว ก็อย่าพากันประมาท ตั้งอกตั้งใจภาวนา ฝึกใจของตนให้ตั้งมั่นลงไปจริงๆ ฝึกใจให้ตั้งมั่นต่อพระกรรมฐาน เรามีพระกรรมฐานอันใดหนึ่งเป็นอารมณ์ ก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะ เหมือนอย่างบุคคลที่ จะเดินข้ามสะพาน ไม้ลำเดียวอย่างนี้นะ มันก็ต้องมีราวจับ ถ้าหากว่าไม่มีราวจับแล้วเดิน ไปตามไม้ลำเดียวเนี่ย ยอมรับรองไม่ได้เลยว่าจะไม่ตกสะพานนะ เผลอแล้วก็ตกลงไปท้องห้วย ทันทีเลย อันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเนี่ย บุคคลผู้ที่จะมาทำใจให้สงบ เช่นนี้ถ้าหากว่าไม่ยึดเอากรรมฐานอันใดหนึ่งเป็นอารมณ์ เช่นนี้นั่น จิตจะตั้งมั่นไม่ได้เลย ดังนั้นให้พึงเข้าใจ การตั้งสติเพ่งรู้ลมหายใจเข้า หายใจออกเนี่ย นับว่าเป็น ราวสำหรับให้จิตมันยึด เหนี่ยวไว้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวอ่ะ เพราะว่า จิตนี่มันย่อมคิดส่ายไปมานี่ โดยอาศัยลมหายใจเข้าออกนี่แหละ มันคิดส่ายไปส่ายมาอยู่นี่นะ มันวิ่งออกมาตามลมหายใจเข้าออกนี่นะความคิดเนี่ย ให้เข้าใจ ทีนี้พอเรามาดักทางมันนะ เอาสติเข้าไปเพ่งกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่อย่างนั้นนะ ความคิดของจิตนั่นก็ โผล่ออกมาไม่ค่อยได้เลยบัดนี้นั่นเนี่ย มันจะค่อยหยุดคิดลงไปถึงมันไม่หยุดชะงักลงทีเดียว ก็เรียกว่าความคิดนั่นมันก็สั้นเข้าสั้นเข้าโดยลำดับ มันเป็นอย่างนั้นให้ให้สังเกตดู ผู้ใดทำผู้นั้นจึงรู้นะเรื่องหมู่นี้นะ ไม่ทำไม่รู้หรอก ผู้ใดทำลงไปแล้วมันรู้เองแหละวันนี้ เมื่อรู้แล้วมันก็มั่นใจนะ ก็ไม่ต้องสงสัยลังเลแหละ อ้าวบางคนก็ว่าเพ่งลมหายใจเข้าออกเหมือนกันแต่ทำไมจิตมันไม่อยู่ว่า ก็ยังเพ่งไม่พอเหตุที่มันไม่อยู่นั่นน่ะ ต้องเพ่งให้มากๆต้องทำให้มาก ต้องทำบ่อยๆ แม้ว่าไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาก็ตาม ยืนอยู่ก็ตามเดินไปก็ตาม นอนอยู่ก็ตาม ก็ต้องสำรวจลมหายใจเข้าออกเสมอไป สำรวจลมหายใจเข้าออก พร้อมกับจิต หายใจเข้าไปกำหนดรู้ว่าจิตตั้งอยู่อย่างไร หายใจออกมาจิตตั้งอยู่อย่างไร จิตยึดถืออารมณ์อะไรเรื่องอะไร นี่กำหนดรู้ อยู่เสมอ หรือว่าจิตไม่ยึดถือเรื่องอะไร ก็ให้รู้นี่ อย่างนี้แหละคำว่าการเพ่งลมหายใจเข้าออก ไม่ใช่ว่าจะมาเพ่งอยู่แต่เวลานั่งภาวนาเท่านั้น ไม่ใช่ เราต้องเพ่งเรื่อยไป ต้องกรวดกาเรื่อยไปจิตนี่นะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันก็หลงนี่ มันก็หลงมันก็เมาความคิดตัวเองแหละวันนี้นะ ตัวเองคิดเรื่องอะไรต่ออะไรอยู่ไม่รู้ตัว คนหลงอ่ะ เป็นอย่างนั้นแหละ ต่อเมื่อใดได้มาเพ่งลมหายใจเข้าออกจนชำนิชำนาญ อย่างที่ว่านี่แล้ว พอจิตคิดเผลอคิดอะไรไปหน่อยหนึ่งมันก็รู้ตัวได้เลย เออนี่ผิดทางแล้วมันก็รู้ พอรู้มันก็รีบตั้งสติกำหนด ละความคิดอันนั้นทันที จิตก็เป็นปกติอยู่ได้ อันนี้เมื่อ เพ่งลมหายใจเข้าออกชำนาญ อย่างนั้นใจตั้งลงได้เลยก็จึงได้เพ่ง กรรมฐานอย่างอื่น นี่ถ้าผู้ ราคะจริตเป็นผู้รักสวยรักงามมากอย่างนี้นะ ก็ต้องเพ่งดูอัตภาพร่างกายนี้แบบนี้นะนั่นเนี่ย ให้เห็นเป็น ของไม่สวยไม่งาม เป็นของโสโครกโสกปรก ตามสภาพความจริง เมื่อ อุคคหนิมิต คืออสุภนิมิตอันนั้น ปรากฏในจิตแจ่มแจ้งเข้าไปแล้วมันก็เบื่อหน่ายแล้วบัดนี้นะ เออจริงเนี่ยร่างกายอันนี้ โสกปรกจริงๆ เมื่อเวลาที่ยังไม่ตายนี่มันก็ โสกปรก อยู่แล้ว ถ้าลองไม่อาบน้ำสักเจ็ดวันลองดู มันจะส่งกลิ่นเหม็นคุ้งออกไปทั่วเลยนะ ร่างกายอันนี้ ทีนี้ผู้เป็นโทสะจริต อย่างนี้ก็พยายามเจริญเมตตาให้มากๆเมื่อตนควบคุมจิตได้แล้วนะ ก็นึกถึงเมตตานั่นนะ หมายความว่า นึกถึง สรรพสัตว์โลกทั้งหลายทั้งที่มีคุณและไม่มีคุณนะ ให้เกิดความรักความเอ็นดูขึ้นมาในใจ ว่าโอ้ สัตว์โลกทั้งหลายนี่นะ ทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูนี่ ก็ล้วนแต่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้นหนอ ใครเกิดมาแล้วจะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่มี แล้วต่างคนต่างก็ ต้องการความสุขเบื่อหน่ายต่อความทุกข์เหมือนกัน เช่นเดียวกับเรานี่แหละ เราฉันใดคนอื่นเขาก็ฉันนั้นแหละ ไอ้ที่เขาดุร้ายบอกเขาไม่ดีบอกหมู่นั้น ก็เพราะเหตุว่าเขาก็ยังละกิเลสไม่ได้ เขาก็ยังไม่มีปัญญาที่จะละกิเลสนั้น เหตุนั้นเขาก็ต้องประพฤติไปตามกิเลสของเขาก่อน ต่อเมื่อเขาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เขาก็อาจจะละความชั่วเหล่านั้นได้ในภายหลัง แม้ตัวของตัวเองนี่ก็ยังละกิเลสบางอย่างไม่ได้ ละได้แต่เป็นบางอย่างเท่านั้น ดังนั้นเราควรให้อภัยต่อกันและกัน ไม่ควรผูกโกรธผูกพยาบาทกัน สอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้นะ มันก็เลยเห็นใจผู้อื่นได้เลยแบบนี้นะเมื่อเราคิดอย่างนี้นะ เออจริงเลยแบบนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วใครแสดง กิริยาอันไม่ดีไม่งามต่อมาเราก็นึกได้เลยว่า เออเขายังตกเป็นทาสของกิเลสอันนี้อยู่ เราควรให้อภัยไป แล้วมันก็ให้อภัยไปมันก็ไม่โกรธตอบ นี่แหละ ผู้เป็นโทสะจริตต้องหมั่นเจริญเมตตาอย่างนี้บ่อยๆเข้าไปนะ ความโกรธนั้นมันก็เบาบางลงไป เมื่อ เมตตาธรรมบังเกิดขึ้นอย่างว่านั้นแล้วจิตมันก็สงบลงได้ เพราะอารมณ์ที่ก่อให้เกิดความโกรธนั้นมันดับไป ใจมันก็รวมลงได้แหละบัดนี้นะ ถ้าหากว่าอารมณ์นั้นยังไม่ดับแล้วจิตจะรวมลงเป็นหนึ่งไม่ได้ ผู้ที่เป็นโมหะจริต เช่นนี้นั้น ก็หมายความว่า มันมีความหลงมาแต่กำเนิดนู่น แต่ชาติก่อนๆมาก็หลง เรียกว่าเป็นคนหลงคนเมา ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษอะไร สุดแล้วแต่กิเลสตัณหามันจะจูงใจให้ไปทำอย่างไรพูดอย่างไร ก็ทำไปพูดไป เอากิเลสมันจูงใจไปให้ทำบุญก็ทำบุญไปบ้าง กิเลสมันจูงไปให้ทำชั่วก็ทำชั่วไป ไม่ค่อยมีสติห้ามความประพฤติทางกายวาจาใจ มักจะมีความเห็นผิดไปจากทำนองครองธรรม มักจะสงสัยในเรื่องบาปบุญคุณโทษ หมู่นี้นะลักษณะแห่ง คนหลงอ่ะ ก็เมื่อรู้ตัวอย่างนี้แล้ว ก็พยายาม ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้เข้า ไอ้ทางโลกก็เรียนทางธรรมก็เรียน ไอ้ผู้ที่เป็นนักบวช ก็ผ่านความรู้ในทางโลกมาแล้ว บัดนี้ตนยังไม่ชำนาญในความรู้ในทางธรรม ก็พยายามท่องบนจดจำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ได้ แล้วก็ เมื่อสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า บทใดบาทใดก็ไปถามท่านผู้รู้ ท่านจะได้อธิบายให้ฟัง ก็จะหายสงสัย ก็จะมีปัญญาเพิ่มเติมขึ้นไปเรื่อยๆความหลงนั่นก็ค่อยเบาบางไป แถมได้มาได้นั่งสมาธิภาวนาเข้าไป ทำใจสงบระงับลง อย่างนี้นะ มันก็ยิ่งจะหายความหลงออกไป เมื่อทำใจให้สงบลงไปแล้วมันก็มองเห็น อัตภาพร่างกายอันนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่ไม่น่า ยึดไม่น่าถือเอามาเป็นตัวเป็นตน ไม่น่ายินดี ไม่น่ากำหนัด พอใจ แล้วก็ไม่น่าเกลียดชัง เพราะว่ามัน ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไรเลย จะไปเกลียดชังทำไมอ่ะเป็นแต่สภาวะธาตุดินน้ำไฟลมประชุมกันอยู่เท่านั้น เมื่อพิจารณาเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ มันก็ปล่อยก็วางลงไป ความหลงอันละเอียดละออมันก็ค่อยระงับดับไป เป็นอย่างนี้แหละเรื่องการภาวนา เป็นเครื่องขจัดความหลงความไม่รู้จริงเห็นแจ้งออกจากจิตใจ เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว ก็ให้พึ่งพากัน ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อุตส่าห์พยายามประพฤติปฏิบัติตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ นั่นก็จะพ้นทุกข์พ้นภัยไปโดยลำดับดังกล่าวมา